สวัสดีครับพบกับ TECNO Spark GO 2024 นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 2,000 ต้นๆ แต่สเปคเนี่ยต้องบอกว่าดีกว่ามือถือ 3-4,000 บาทบางตัวอีกนะครับ อันนี้ไม่ได้อวยนะ เรื่องจริงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารุ่นนี้มีอะไรให้ใช้งานบ้าง รุ่นนี้มากับหน้าจอขนาด 6.6 นิ้วนะครับ จะเห็นว่าเป็น sizing ที่ค่อนข้างโอเคสำหรับการใช้งานทั่วไปดูหนังเล่นเกมอะไรต่างๆ สบายตานะครับ รองรับ refresh rate ที่ 90 Hz นะครับ มันดียังไง เราปาดขึ้นปาดลงเงี้ย มัน smooth นะครับ มัน smooth กับปกติเยอะเลย แล้วก็มากับกล้องหน้าแบบ punch hole ซึ่งไม่ค่อยเห็นบนมือถือราคา 2-3,000 บาทด้วยซ้ำนะครับ เรื่องของ body ก็ค่อนข้างบางทีเดียวนะ มีลำโพงคู่สเตอริโอบนล่างครับ ก็คือตัวนี้ 1 แล้วก็ตัวนี้อีก 1 นะครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อ Type C กับหูฟัง 3.5 และสแกนนิ้วด้านข้างนี่ มือถือ 2,000 กว่าบาทมีสแกนนิ้วด้วยบางรุ่นตัดออกนะครับ ก็มากับฝาหลังที่ค่อนข้างสวยงามทีเดียว โดยรุ่นนี้เนี่ยมีเลือกหลายสีเหมือนกันนะ ผมเลือกเอาสีดำมานะครับ แม่งดูเหมือนมือถือ 3-4 พันบาทเลยนะ กล้องหลักมากับกล้อง 13 ล้านพิกเซล แล้วก็มี Depth Sensor พร้อมแฟลชนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ ต้องบอกว่าสวยเลยแหละ แล้วก็ในรุ่นของ Spark 20 Series ดีไซน์จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะได้เห็นในรีวิวถัดๆไปนะครับ เรื่องของระบบการใช้งานเนี่ยก็ต้องบอกว่าลื่นไหลดีนะ ตัวนี้มากับ Android 13 ครับ ก็เรื่องของ UX อะไรต่างๆ ก็จะเหมือนกับ TECNO ที่เคยรีวิวมาก่อนหน้าเนาะ ก็จะมีพวกแอป พวกฟีเจอร์การใช้งานต่างๆ ที่ค่อนข้างครบทีเดียวนะครับ อย่าง Special Function เนี่ยก็จะมีเรื่องของ Mem Fusion ซึ่งต้องบอกว่าบนกล่องเนี่ยเขียน RAM 8 GB แต่จริงๆอ่ะมันคือ RAM 4 บวก 4 นะ มันมี RAM ทิป 4 RAM จริง 4 นะครับ อย่างไรก็ดีเรื่องของการใช้งานต่างๆ ผมว่าเขาทำ ROM มาดีครับ เรื่องของการเข้าเมนูต่างๆ ผมว่ามันลื่นดีนะครับ ด้วยชิป Unisoc T606 นะครับ ซึ่งชิปตัวนี้ปกติมันอยู่ในประมาณมือถือราคา 4,000 บวกลบนะ แต่ตัวนี้ 2,000 กว่าบาท อย่างที่บอกไป ROM 128 เป็นความจุ 128 สามารถเพิ่ม Memory Micro SD card ได้ถ้าไม่พอเนาะ เรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi รองรับ Wi-Fi 5G ปกติครับ และก็มี Bluetooth มีอะไรต่างๆ ให้ใช้งานค่อนข้างครบเนาะ แต่ไม่มี NFC อันนี้โอเค ไม่ซีเรียส สามารถต่อ OTG ได้นะครับ ต่อพวกแฟลชไดรฟ์อะไรต่างๆ ผ่านเสียบตูดได้เลยนะครับ ปล่อย Hotspot ได้ มีปรับตรงปรับแต่งอะไรต่างๆนะครับ โอเค เรื่องฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างครบครันในตามมาตรฐานนะ เรื่องของ Tools ก็คือเป็นแอปที่ติดมากับเครื่องนะครับ ก็จะมีต่างๆเลยค่อนข้างครบนะครับ แล้วก็สามารถลงแอปพลิเคชันเกมอะไรต่างๆ ผ่าน Play Store ได้ปกติเลย คะแนนตู้อยู่ที่ประมาณ 250,000 บวกลบนะครับ โอเค อาจจะไม่ได้สูงมาก แต่เรื่อง Memory เนี่ยผมเซอร์ไพรส์มากเลย เพราะว่าเขาใช้ UFS 2.2 ครับ เป็นเมมเกรดเดียวกับมือถือราคา 5-6,000 บาทขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับ ถือว่า Amazing มากๆเลย เรื่องของการใช้งานทั่วไปก็ถือว่าลื่นไหลดีนะครับ จะเป็นการดูหนังฟังเพลง ใช้งานกราฟเทรดหุ้นทำได้หมดนะครับ เพราะว่ามันลงแอปผ่าน Play Store ได้ปกติเนาะ รวมถึงการเล่นเกมด้วยก็สามารถเล่นได้ลื่นดีนะครับ อย่าง ROV เนี่ยก็สามารถเล่นได้สบายๆเลยแถมไม่ร้อนด้วย
Legendary! Stay down! Watch your head! Double kill! Triple kill! Just blowing everyone away! Your team has destroyed a tower.
มาเรื่องกล้องพูดนิดเดียวนะครับ รุ่นนี้มากับกล้อง 13 ล้านพิกเซลนะ เรื่องการใช้งานอื่นๆก็ค่อนข้างครบนะ มีวิดีโอที่ Full HD มี Beauty Mode มี Portrait นะครับ สามารถถ่าย Night Mode ได้ด้วย อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดี และก็มีฟีเจอร์อื่นๆครับ อย่างพวก AR นะครับ มี Document มี Time Lapse ด้วย นี่มันคือมือถือ 2,000 กว่าบาทจริงหรือเนี่ย เดี๋ยวไปดูภาพตัวอย่างกันครับ ต้องบอกว่ามือถือรุ่นนี้เป็นมือถือราคาไม่ถึง 3,000 บาทที่คุ้มสุดในตลาดจริงครับ จุดขายของเขาคือเรื่องของหน้าจอขนาดใหญ่ เจาะรูกล้องหน้าแบบ Punch Hole ด้วยแสดงผลได้ค่อนข้างดีนะครับ บอดี้สวยงามนะครับ ไม่แบบดูแบบก้องแก๊งนะครับ งานประกอบโอเค พอร์ตเชื่อมต่อครบทั้ง Type C หูฟัง 3.5 ลำโพงคู่ด้วยสแกนนิ้วก็ได้นะครับ เรื่องการใช้งานต่างๆ ฟีเจอร์ครบ ลงแอปพลิเคชันผ่าน Play Store นะครับ กล้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะ คือไม่ได้ใส่ฮาร์ดแวร์ที่มันสูงเลยมาก แต่เพียงพอการใช้งานแบบถ่ายลงโซเชียล ถ่ายส่งงาน ใช้งานไลน์ใช้งานโซเชียลต่างๆ ได้ค่อนข้างครบครันนะครับ อย่างเราเล่น Twitter เล่น TikTok อะไรเงี้ย ลื่นนะครับ และที่สำคัญคือสลับแอปได้ค่อนข้างเร็ว TECNO Spark Go 2024 วางจำหน่ายแล้ววันนี้นะครับ ผ่านตัวแทนจำหน่ายทั่วไปครับ จะเป็นร้านข้างนอก อาจจะมีรายใหญ่บ้าง แต่ผมว่าหาค่อนข้างยากนิดนึงนะ ต้องลองดูในกลุ่มไลน์เขาครับ ส่วนออนไลน์เนี่ยสามารถกดได้เลยผ่าน Shopee Lazada TikTok Shop นะครับของ TECNO Mobile Official นะครับ สามารถซื้อได้เลยนะ ประกัน 13 เดือนครับ แล้วก็สามารถส่งซ่อมได้ทั่วไทยเลยจะอยู่ที่ไหนส่งพัสดุเอาก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ไม่รู้จะด่าอะไรจริงๆ เพราะว่าจ่าย 3,000 บาทมีทอนแถมให้ขนาดนี้ ค่ายอื่นให้แบบนี้ไม่ได้เลยครับ